กึนคันเทรล นี่ก็มีนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยจ้ะเนี่ยเนี่ยแต่ดอกเขาเล็กไปหน่อยแต่ว่า เนี่ยโอเคอยู่นะเอาไปสักดอก เหลืองก็เอาจ้ะ ดอกมันไม่ใหญ่แล้วแต่ก็เอาเด็ดเด็ดอ่ะ อันนี้เขา <laughs> ขาเห็ดสวรรค์อร่อย <sighs> อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เขาคงเดินข้ามไป นี่จ้ะเธอ นี่ งามเลยจ้ะ จ้ะ อืม จ้ะเช่นเคยจ้ะ ถ้ามาคนเดียวก็จะไม่ไม่ได้ ตัดขามากจ้ะเราก็จะขูดขูดเอาดินออกเงี้ยจ้ะเดี๋ยวไปทำที่บ้าน ต้องใช้น้ำช่วยหน่อยนึงขูดขูดแล้วล้อออกอะจ้ะ งามอยู่นะถึงจะสีไม่ค่อยสวยนะ ดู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  เห็นอยู่นะนี่ <laughs> นี่ ใช่เลยจ้ะตะมุตะมิเลย เกือบเหยียบแต่ถ้าเหยียบกระเพะเลยนี่ไง นี่อีกจ้ะนี่อันนี้ นี่ยังเล็กอยู่นี่จ้ะอู้นี่ สามเลยจ้ะเพื่อนๆ ทำไงดีนี่ มันต้องเอานะ ถ้าเราไม่เอานี้เราก็มาอีกวันเราก็คงไม่ได้หรอกจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนะเราพยายาม เดี๋ยวนะเราเอา เอา เอามีดเนาะแซะ นะเพื่อนๆนะ แซะจ้ะอืม ได้เลยจ้ะ อืม เห็ดเห็ดผึ้งจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน จ้ะ เอ้ยดอกนี้เอาไว้เนี่ย มันเล็กไปอันเนี้ย เขาอาจจะเดินมาเหยียบเลยก็ได้แต่พรุ่งนี้มันก็โตแล้วจ้ะ เขาโตเร็วมากจ้ะนี่ ตะมุตะมิเลย เดี๋ยวให้ดูหลายลูกอยู่นะนี่นี่ลูกนึง แล้วก็ตรง นี่อีกลูกจ้ะนี่แต่ลูกนี้น่าจะใช้ได้แล้วนะ อืม เนี่ยจ้ะ เนี่ยลูกนี้ใช้ได้แล้วเอาไปละ แล้วก็ตรงนี้อีกลูกเห็นไหมนี่ <laughs> ไม่รู้ใครเหยียบระหว่างเรากับเขานี่ก็ลูก กำลังเกิดเลยนี่อีกจ้ะนี่อีกตั้งหลายลูกเนี่ยเพื่อนๆพรุ่งนี้คงบานขึ้นมาเต็มเลยอะ ลูกหนึ่งเกือบเหยียบ วิดไปเลย เพื่อนดูนะมันเหมือนมองไม่ค่อยเห็นแต่เราพยายามจะไม่เหยียบพุ่มพุ่มแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมนี่ นี่ใช่เลยจ้ะ นี่ มาดู จ้ะนี่อีกดอก ดอก ดอกนี้ใช้ได้แล้วเราเอาเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่อีก ดอกนี้เอาไปด้วย จ้ะ มีอีกไหม พยายามมองหาแล้วเราก็ไม่อยากเหยียบไอ้เนี่ยมอสถ้าเหยียบปุ๊บโป๊ะเลย เหยียบโดนเขาเลยอ่ะ อืม กำลังขึ้นนะเห็นไหมเนี่ยนี่ด้วยจ้ะนี่ เราว่าเราจะยังไม่เอาอะ เขาเขาเล็กไปไหมเล็กไปอ่ะ หลายลูกอยู่นะเนี่ย แม่มีการปิดด้วยนะ <laughs> หลายลูกอยู่จ้ะ แต่ลูกนี้เราเห็นเนี่ย นี่จ้ะเพื่อนๆนี่ เนี่ยเพื่อนๆดูดิ จ้ะ เห็นไหม นี่จ้ะ งามเลยอันนี้ ที่ห้อยคอนี่มันก็เรายังใช้ไม่ค่อยเป็นนะ มันก็จะแกว่งไปแกว่งมานะเพื่อนๆ แต่ก็เป็นตัวช่วยที่ดีจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆเราก็มองหานี่เธอดูสิ คนดู <laughs> แอบ นี่จ้ะ เขาก็หาที่พึ่งพิงนะ มีอยู่ดอกเดียว นี่จ้ะ โอเคมากๆเลยนะ สำหรับเราเนาะ อืม งามเลยจ้ะ มาเลยจ้ะทุกคนเนี่ย ต้องค่อยๆมองเลยอ่ะ ก็จะมองหายากอยู่นะ นี่จ้ะ งามกำลังกินเลย ก็มองหาแล้วจ้ะนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องระวังเผื่อเราไม่เห็นเราเหยียบเขาอีกจ้ะ นี่จ้ะทุกคน เราเอามีดก่อนเราอยากเขี่ยดินออกบ้าง นี่จ้ะ ดอกใหญ่มากเลยอะสะใจจริงเลยดอกนี้ ดอกใหญ่จ้ะ เอออันนี้เราของาน ดูในกล้องนะ โอ้ย ไอ้เพื่อนๆ เอ๊ะ โอ้ยไม่ได้อะ ต้องเอามีดแซะ จากข้างล่างเนาะ โอ้ยเพื่อนๆดูดีไม่ได้มีแต่ดอกนี้นะ นี่ไม่เห็น ดู เราไม่เห็นนะเนี่ยทุกคน ดูดินี่อีกดอกนึง โอ้ย นี่กำลังตะมุตะมิเลยดอกนี้ ปิดไว้ก่อน นี่จ้ะ เขี่ยดินออก ตัดแบบขี้ดินออกบ้างอะจ้ะ นี่จ้ะ อืม งาม งามงามมากเลยจ้ะ วางคู่กันให้ดูเลย น่ารักแม่แม่กับลูกแน่เลย เพื่อนดูอู้นี่ นี่จ้ะ ยังงามเลยดอกนี้ ถ่าย รูปหน่อยจ้ะ บางทีเก็บไปก็ต้องถ่ายไปด้วยจ้ะเพื่อให้ได้รูปสวยๆให้เพื่อนๆดูด้วยจ้ะ งามเลย เดี๋ยวมองดูก่อนว่ามีอีกไหมเพราะเราอาจจะเหยียบนี่ไงเพื่อนๆเกือบไปแล้วเราเห็นไหม เนี่ย เราว่าเราจะยังไม่เอานะดอกนี้เอาไว้ก่อน อืม เอาไว้ก่อนเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆใกล้ๆกันนี่แหละ ดอกขนาดนี้เราเอา นี่จ้ะ อยู่ใกล้กับดอกนี้เลยจ้ะอืม ให้เพื่อนๆดู บริเวณเดียวกันนะเนี่ย นี่จ้ะที่เดียวกันนะใกล้ๆกันเลยจ้ะ สวยงามเลยจ้าดอกเล็กก็เอาจ้ะ